อ๋อปกติ ปกติใช้เป็น
น่ะ
ปกติใช้ตัวนี้ตัดเหรอ
เนี่ย
ใช้ใช้นี่
อ๋อ อันนี้มันเป็นเขาเรียกเครื่องอะไรพี่
อันนี้ก็เป็นอันนี้ก็อันเนี้ย
เครื่องเจียร์เก้านิ้ว
เครื่องเจียร์
เครื่องเจียร์เก้านิ้ว
เก้านิ้ว
อ๋อ
อ่าก็คือน่าจะเท่ากันนะใช่ไหม
อันนี้อันนี้มันตัดได้
เอ้ย
ตัดได้ตั้งแต่ แผ่นกระเบื้องใช่ไหมครับปูนหัวหัวเข็มอย่างเงี้ยตัดได้หมด
ครับอ่า
อืม
นะฮะ
นั่นแหละ
ก็เดี๋ยวลองตัวนี้ อันนี้ก็คือ อ่า ปุ่มนี้ ปุ่มนี้ก็คือเปิดใส่แบต
ใส่แบต
อืมอืม
อันนี้ใส่ได้ถึงสิบสองแอมป์นะครับ
ครับอืมอืม
แล้วก็
แล้วก็
อืม
เวลาใช้ก็กดตรงนี้ก่อน
เหรอ
ประจำ
แล้วน้ำน้ำใส่นี่เหรอ
อันนี้ต่อน้ำ
เอาท่อต่อเลย
แล้วเรา รอเราท่อต่อเลย
ครับ
ต่อเลย มีมีประปาไหมพี่
รอ
ถ้าเกิดว่าไม่มีก็ใช้การลักน้ำได้ครับพี่
การลักน้ำได้ใช่ไหม
อืม
ได้ครับ
ใช้การลักน้ำ
อ๋อการลักน้ำ
แล้วก็ตรงนี้ปรับได้
อ๋อโอเค
จิ้มอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
รอ ได้ได้
อืม
โอ้ยอยากมีน้ำกับการลักน้ำมีน้ำเปล่าไหม
ปกติพี่เขาจะใช้เป็น
มีน้ำเปล่ากับสายอ่ะเปียก
เครื่อง generator เป็นดีเซล
สายครับ มีไหม
สายยาง
น้ำเปล่าสาย สายยางมีไหม ในรถเรามีป่ะ
สายยางสายยาง
มันมันใส่ได้ไหมลองบินเข้ามาดูที่เรา
สายสี่ขุน
แต่ถ้า
เล็ก
อืม
เออ
ถ้าไม่ใส่ฝุ่นมันจะฟุ้ง
เออถ้าก็ถ้าไม่ใส่ถุงมันจะเยอะเหมือนที่เราตัด
เวลาใช้งานพี่ดูอย่างเดียวครับถ้าถ้าพี่ดันแรงไปรอบเครื่องมันตกใช่ไหมครับไฟตรงนี้จะขึ้น
อืม
อืม
จะเตือนว่ารอบตกพี่ก็ดึงออกมาหน่อยนึง
อืม
แล้วเนี่ย
ถ้าถ้าโหลดเยอะไฟเตือนตรงนี้
อ่า
อืม
อืม
เวลาหยุดมันจะเป็นเบรกมันจะมันจะไม่มีคำว่าเอาเอื่อยเอื่อยเอื่อยจะเบรกปุ๊บเลย
อ่า
อืม
นะครับ
ถ้าลองไอ้นั้นอะไรก็ได้ลองวัด
ลองลองดูก่อน
ลองดูพี่ลองดู
อืม
ลองโซโล่เลยอ่ะ ดูแผ่นไหนที่เราจะตัด วัดไม้ยาง
อืม ตัดไอ้นี่ก่อนเลยเนี่ย เห่าจังเลย เอ๊ะ กัดไหมพี่ <laughs> ไม่น่ากัดใช่ไหมมัน
ไม่น่าตัด
ตัว <laughs> เดี๋ยวระหว่างรอนะครับ นี่ก็คือใช้ ตัดอิฐ แงหงอกหูอ่ะ ดูดู อ่ะ จะได้หยุดเห่า เอาให้เต็มที่ <laughs> อันนี้มันหนาเท่าไหร่พี่
สามมิลสามเซนครึ่งครับ
สามเซนครึ่ง โอเค นี่ก็เป็นงานปู ปูอิฐ
มามามาเดี๋ยวรอ
ปูอิฐฟุตบาท ก็ต้องมาตัดเวลาเข้าโค้ง
เนี่ยเวลาโค้งของผมก็จะงานพวกลักษณะแบบนี้ครับ
อืม
มันจะตัดค่อนข้างเยอะ
อืม อืม เวลาเข้าโค้งเราต้องตัดซอยนะ
ใช่ เพราะงั้นมันไม่ไอ้นี่เลย
อืมอืมมันจะไม่ลงพอดี
แล้วอย่างมันมันจะไม่สวย
อืม
ครับ
ก็ต้องมาซอย
ก็ฝั่งโน้นก็เหมือนกันเวลาเราตัดไปเวลาตัดแล้วฝุ่นมันจะ
อืม อืม
ฟุ้งมาก
ฝุ่นมันจะฟุ้ง
ครับฝุ่นมันจะฟุ้งมาก
นี่ถ้ามีน้ำด้วยแจ่มเลย
ครับ
ก็ใช้เป็นการรักน้ำได้นะครับตัวนี้
การรับน้ำด้วย
โอเค เดี๋ยวเราลองตัด นี่ก็มาหน้างานจริง พี่เขารับปู เขาเรียกว่าอะไรพี่ปูฟุตบาท
ครับ
ปูอิฐฟุตบาท
กระเบื้องทางเท้าอะครับ
กระเบื้องทางเท้า อ่า เดี๋ยวปีหน้ามีเครื่องนี้สบายแล้วพี่ <laughs> เครื่องเสียบปลั๊ก generator ไร้สาย ลองตัวนี้ อันนี้ก็ใช้ใช้เป็นใบทั่วไปได้เลยนะครับ แต่ว่าในกล่องอ่ะจะมีใบแถมมาให้ แต่ตัวนี้จะเป็นเครื่อง demo ก็คือถ้าเกิด
แล้ววงเดือนใช้ตัดอะไรครับ
อยากทดลอง
วงเดือนนี่ใช้ตัดอะไร
อยากทดลองก่อนเราก็สามารถ
อ๋อไม้หยาบ
อ่า นัดผมมาทดลองหน้างานแบบนี้ได้ ก็เบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สาม
ว่าวงเดือน
อ่า คือหน้าร้านอยู่อำเภอเมืองปทุมธานีนะครับ แต่อันนี้เรามาที่นิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง
แล้วเราไล่
เนี่ย
เราแบบจะได้แล้ว เครื่องหัวเดียว
ก็คือมาที่สมุทรปราการ ส่วนเมื่อวานเราไปพัทยา
เรื่อง
มาแล้ว แต่เมื่อวานไม่ได้ทำคลิป
กำลังจะลองจับ
เออ มันก็สะดวกดีนะ ถ้าไม่มีอันนี้เราใช้แล้วใช้อะไรต่อเราใช้ตัว <laughs> ก็
ใช้นี่มันก็เอียงต้องเอียง
เออมันต้องเอียงมันก็ต้องเกร็งแขนตลอดเวลา
ต้องเอียงเครื่องตัด
เดิมที เดิมทีพี่เขาใช้เป็นเครื่องนี้ แต่เป็นเสียบปลั๊ก แล้วมันคือมันต้องเอียง เอียงตัดอะ อย่างนี้ตลอดเวลา มันก็จะเมื่อย นี่เดี๋ยวลองอันนี้กัน
ครับ
สี่เส้น มีน้ำไหมพี่เขามีน้ำไหม
สายยางมันเล็กไป
อ๋อ
สายยางมันไม่ใช่ขนาด
สายเล็กไป
ครับ
ก็เดี๋ยวลองลองไปก่อนแล้วกัน <laughs> ตัดพี่ตัดกี่วัน
เอ่อเก็บมาเรื่อยๆอะครับ
อ๋อ
มันมันไม่กำหนดว่ากี่วันแต่ว่า
นั้นก็เปลี่ยนเปลี่ยนสายยางมาหลัง <laughs> อันนี้ไม่มีเบรก
อย่างนี้มันไม่มีไม่มีเบรกนี่ครับ ใช่นู่นน่ะ ใช้รูดเอาจนกว่ามันจะหยุด
อ๋อ อ๋อ
รูดเอาจนกว่าจะมันจะ
อ๋อแต่นี่มันปล่อยปุ๊บมันหยุดเลยนะ
โอเค เดี๋ยวลองดูตัวนี้
ฝุ่นฝุ่นมันคุ้งด้วยตัดนี่ไม่ต้องห่วงนะฝุ่นนี่อึ๊บเลย
เพราะอย่างนี้มันไม่มีเบรกไง
อืม
แบบนี้มันไม่มีเบรกแบบนี้มันมีเบรก
อ่า ตัวนี้จะเป็น Rapid Stop ก็คือจะเบรก
ลองดูพี่พี่ ต้องเบาด้วย พี่ลองกำกำกำรันรันดูก่อนอ่าลองรันดูก่อน
ลองดู อ่า ที่นิ้วมือจะเป็นปุ่ม safety พี่ เห็นไหม
สวิตช์ตัวเล็กอะพี่ดันดันขึ้นไปเลย
ดัน safety ก่อน อ่า นั่นแหละ ดันแล้วพี่ก็กด โอเค เล่นเลย เล็งใช่ไหม สอนพี่เขาเล็งแนว <laughs> เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
ได้เอาให้ขาดเลย ไม่ใช่ไฟมันหมด อ่าไม่เป็นไรมันมันเทสมานานเราเราเอาให้ขาด
แล้วฝุ่นเมื่ มันก็จะฟุ้งๆหน่อย อ่ามันก็จะเบรกแต่เนี้ยใบมันเก่า เดี๋ยวพี่หน่อยพี่หน่อยเอาเครื่องใหม่ เครื่องของพี่เขาอะ ใบใหม่ ลองดู จะเร็วกว่านี้มั้งใบใหม่ อันนี้มันเป็นใบที่ใช้งานมาแล้วแต่
นี่ก็ถือว่าเร็วแล้วนะ
เออแต่ก็ถือว่าเร็วแล้วล่ะ เทียบกับเทียบเทียบกับอันเก่าเป็นไงบ้างพี่
ตัวนี้เข้าดีกว่า
เข้าดีกว่าใช่ป่ะ
ใช่ตัวนี้จะเข้าดีกว่า
เข้าเร็วกว่าไหม
มันจะหนัก
แต่ว่ามัน
มันจะหนักหัวไงตัวนี้มันจะกดไม่ต้องใช้กำลัง
อ๋อ อ๋อคือคืออันนู้นหนักหัว อันนี้ไม่ต้องใช้กำลัง มัน
ตัวตัวนี้ไม่ต้องใช้กำลังแต่ตัวนี้มันต้องใช้กดช่วย
อ๋อต้องกดช่วย
เพราะมันเบา
อ๋อแต่มันเบาหมายถึงน้ำหนักมันเบา
ใช่
แล้วมันดี
เพราะว่าเราต้องกดกดช่วยแต่ตัวนี้ไม่ต้องกดแค่ประคองเฉยๆใช่มันลงด้วยน้ำหนักมันเองมันจะเร็วเร็วกว่า
อ๋อตัวนั้นมันลง มันลงด้วยน้ำหนักตัวมันเองโอ โอเค แต่กินเร็วกว่านู้น
ใช่
โอเค
ไม่กินตัวนี้กินเร็วกว่าสองเท่าเลย
อ๋อ ตัวนู้นเร็วกว่านี้
ใช่
โอเค
สองเท่ากับตัวนี้
โอเคเดี๋ยวลอง
เพราะตัวนี้มันเบา
แต่ตัวนี้มันเบาใช่ไหม
ใช่มันเบาหัวเราต้องกดช่วยแต่ตัวนี้ต้องปล่อยแค่ประคองให้มันตรงเส้นแล้วก็ใช่
อืม อ๋อมันมันตัวนู้นมันจะได้เรื่องน้ำหนัก
ใช่
แต่
แล้วผมจะตัดให้ดูก็ได้
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวลองตัดตัวนู้นดู
เครื่องไปอยู่นู่นแล้ว เครื่องปั่นไฟอ่ะ
เครื่องปั่นไฟไปนู่นแล้ว <laughs> โอ้ยน่าเอาเครื่องแยกมาด้วยอ่ะ
เนี่ยฝุ่น ฝุ่นจะค่อนข้างเยอะมาก เวลาตัดนะ ฝุ่นจะเยอะเพราะว่า
ตัวนู้นมันได้เรื่องน้ำหนักใช่ไหม
ถ้าเกิดว่าพี่ไม่มีสายยางก็ ใช้น้ำครับราดในพื้นปูนก่อนนะครับราดแผ่นไปก่อน
เอา
<laughs> แน่นอน
<laughs> นั่นก็ไลฟ์อยู่ <laughs> ลองดู ดูใบใหม่ น่าจะลองแกะแล้วเพราะว่าผมให้แกะเช็คว่ามันมีใบในนี้มาหรือเปล่า โอเค
ใช่ใช่เมื่อวานผมเป็นคนเช็คเองค่ะเช็คของ
ใช่ไหมมีมีใบมีใบใช่ไหมพี่
มีมี มี เช็คของเช็คอะไรลอง test มาหมดแล้ว
นี่จะเป็นเครื่องที่พี่เขาสั่งสั่งสั่งมาใช้แต่อันนี้จะเป็นเครื่อง demo ให้ทดลอง อ๋อถ้าเดิมนี่ก็คือต้องงี้ก่อน อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูของเดิม เร็ว
ตัดปูนผ่านเหล็กได้เลย เดี๋ยวบอก
อ่า คือคือมันจะไม่เบรกต้องใช้ถ้าถ้าอันเนี้ย จะเป็นใบ Milwaukee ก็คือ มันสามารถใช้ตัดอิฐแดง ตัดอิฐแดงตัดเหล็กเส้นแล้วก็ตัด
ตัดปูนปูนฝั่งปูนที่มีเหล็กอะ
ปูน ปูนอ่าโอเคอันนี้จะเป็นใบของมิว ก็พี่ลองเครื่องใหม่เลยไหม ประกอบประกอบเครื่องใหม่เลย แต่ถ้าใบเนี้ยจะเป็นใบที่
แล้วก็เป็นใบเพราะมีตัวเล็กน่ารักด้วย อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับไม่อยากออกกล้องเฉย
<laughs>
อ่าสมคิดวัดไม่ตัวหนึ่งลองดู
อ่าวัดวัดมารอลองใบใบของมิว
เขามีของมิวของเขาก็มีใบของเขาต่างหากใช่ไหม
เครื่องมือในการถอดเราก็จะมีพร้อม อยู่ในตัวนะครับ
ใส่ใบข้างนอกก็ได้ครับพี่สบายสบาย
ใบนอกก็ใส่ได้
ใบยี่ห้ออื่นก็ได้ครับ
ครับอ๋อ
ท้องตลาด
เนี่ยเดี๋ยววันศุกร์เนี่ยผมจะลงงานซ่อมถนนกลางคืนเนี่ย
อ๋อได้พี่ ไปลองจะลองไฟใช่ไหม
ลองไฟได้ไหม
แถวไหนครับพี่
เลียบทางด่วนครับ เลียบทางด่วนประดิษฐ์มโนธรรม
อืมช่วย
ลาบ ไอตัวนี้เหรอ
ลองให้พี่เขาใส่ใบกัน
ไฟก็ ไม่ต้องเอาสายไฟมา
ฟิต
มาแล้วนะครับ
เออมันก็แน่นแล้วนี่หว่า กดไม่ได้
ซื้อนะครับ การใช้งาน ตัวไฟก็จะเป็นไฟ
ฟิตขอบ
เข้าไฟนะครับตอนนี้กำลังประกอบ ติดตั้งของตัว Milwaukee ที่
โอเค เดี๋ยว นี้ต้องเติมดีเซล เป็นเจน
นะครับ จะ ทำเป็น
เดี๋ยวลองเป็นใบของมิวดูพี่ว่ามันกินเร็วไหมเพราะว่า ใบนี้มันใบเก่าแล้วล่ะ เทสมาหลายสมรภูมิแล้วอันนี้เป็นเครื่องใหม่เลย โอเค เอาละ
ไม่มี
ตัวนี้จะหนัก
<laughs> แล้ว
แค่ประคองเฉย
เออใช่ประคองคือให้น้ำหนักตัวเครื่องมันกดลงไป
น้ำหนักหัวน้ำหนักหัวมันได้เพราะว่าเราแค่ประคองเฉย
อืม แต่ว่ามันแค่ไม่เบรก
แต่ตัวนั้นหัวมันจะเบาไป
อืม
จะใช้แรงแท็ก
อืม นี่เมื่อกี้แผ่นที่ตัดก็เอามาอย่างนี้ เดี๋ยวให้พี่เขาใส่ใบก่อน
น้ำหนักมันเบา ใช่น้ำหนักน้ำหนักหัวมันเบา ไป
อืม
เพราะว่า ตัวนี้มันแค่ประคองประคอง
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
ไม่ไม่ให้มัน
ก็ส่วนใหญ่จะแค่ทางโค้งใช่ไหมพี่
ใช่ไม่ทางตรงถ้ามัน ไม่ได้อะไรเงี้ยก็ต้องตัดเหมือนอย่างที่ตามบ่ออย่างเงี้ย
อืม อืม อืม
แต่ตัวเครื่องมันเบาใช่ไหม
ใช่ เนี่ยแบบเนี้ยครับ
อ๋อ คืออะไรเป็น
ต้องตัด
อืม มันระยะมันไม่ลงพอดี
ที่มันเป็นเศษเป็นเศษหรืออย่างเงี้ย ถ้ามันมีเครื่องอะไรที่มันเจียอย่างเงี้ยผมก็ต้องเจียพวกอะไรออกอย่างเงี้ยบางทีมันต้องใช้ไง
อืม อ่า
เครื่องเจีย อะไรเงี้ยหรืออาจจะใส่
อืม
ใส่อาจจะหน้าแบบเจียอะไรให้มันแต่งให้มันเรียบร้อยอย่างเงี้ย
อ่า
มันจะได้งานมันของมันจะไอ้นี่ขึ้น
งานจะเนี้ยบ
ใช่
โอเค เครื่องใหม่ พอไหม โอเค
แบบนี้ผมต้องเติมทุกวัน
สามวัน
รถไม่พอมี
สามสี่วัน
ผมแปดอัน
มีแบตบนรถอีก โอเคพี่ลอง ลองดูพี่
ลองใบใหม่ดูพี่
นี่ลองใบใหม่ดู
นี่ครับดีมากตอนนี้พร้อมกับน้ำแล้ว
อันนี้กินเร็วไหม อ่ะ
โอเค
ฮะ
อยู่ที่ใบมัน
อยู่ที่ใบใช่ไหมแต่ถ้าอันนี้กินเร็วใช่ป่ะ ก็อยู่ที่ใบ
เอาเบามือลงหน้าใบใหม่
สรุปว่าใบใหม่มันกินกินได้เร็วกว่า
ใบใบใหม่
เบามือไหม
ก็ธรรมดา
อ่าจะเร็วกว่าตัวของผมแล้วเพราะว่าใบมันเข้ามันตะกี้ใบมันไม่เข้า
อืม อันนี้เร็วกว่าตัวเก่ายัง
ใช่ใช่
เร็วกว่านะโอเค
ใช่
ก็คือสรุปเกี่ยวที่ใบนะแต่กำลัง
ปรับอันนี้ลงหน่อยก็ได้
ปรับปรับไอ้นี่ได้นะ พี่แก๊ปสอนวิธีปรับ อ่าเนี่ยมันสามารถปรับได้
โอเคเอา
โอเค
เอาใหม่เอา
เอาใหม่ อันนี้เร็วเลยว่ะ ไง
โอเคเร็วกว่าจะสองเท่า
<laughs> มันเลยทีเนี้ย <laughs> ก็ตามนั้นพี่ ก็เดี๋ยวไว้เดี๋ยววันศุกร์ใช่ไหมมีงานกลางคืนงานเกี่ยวกับไฟ ก็เดี๋ยวจะไปเทสเรื่องไฟ อีกทีเดี๋ยวผมนัดพี่อีกที ได้
แบตแบตมันใช้ใช้ทุนเนี่ย
แบต
อ๋อ
ตัด
กี่กี่กี่ชั่วโมงครับ
จริงจริง จริงๆมันขึ้นอยู่กับโหลด ถ้าอย่างอ่าสิบสองแอมป์ชาร์จเต็มเต็ม คิดเป็นเมตรไหม
โอ้โหมันไม่เคยวัดหรอพี่
มันบอกไม่ได้ว่า มันขึ้นอยู่กับตัดอ่ะ <laughs> ต้องลองเองเพราะว่าแต่ละงาน
ต้องลองเองไว้พี่
จับจับ
มันไม่เหมือนกันใช่
จับจับเวลา
เออ พี่ลองจับเวลาดูว่าก้อนหนึ่งได้เท่าไหร่
ผมต้องจับเวลาแล้วก็ตัดไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันต้องตัดทั้งวัน
ถ้าตัดทั้งวันพี่เอาสิบสองแอมป์ไม่ดีกว่า <laughs> สิบสองแอมป์ไหม ที่พี่สั่งมาเป็นแปดแอมป์ เอาเอาแปดนะโอเค
เนี่ยพี่ เหลือสามเม็ด สิบสองแอมป์ก็มีแล้วไง
อ๋อพี่มีแล้วใช่ไหม โอเค จบ ถ้างั้นก็ตามนี้ ก็โอเค ฝาก Milwaukee by Advancetech ไว้ด้วยครับ ก็คือถ้าอยาก test หน้างานก็ โทรนัดได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สี่ เจ็ด สาม ครับ เดี๋ยวเอาเครื่อง demo ไว้ให้ทดลอง โอเคครับ
ที่ใบมันนะ
ชื่อ
ใบมันโอเคมันเข้าไว